ทุกคนวันนี้พี่มาจังหวัดเลยพี่เจอคุณยายพี่อยู่องค์การบริหารส่วนตำบล เซี่ยวอะไร ยายสวัสดีครับ
จ้า
ขายอะไรเนี่ย
ไข่กล้วยไข่มะม่วงไข่
โอ้ยายอายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบอุ้ย แล้วบรรยากาศยายขายอยู่อันนี้ถนนอะไรยาย
ใหญ่ก็ไม่รู้เลย
ยายเป็นคนเลยไหม
คุณคุณเลยเนาะ
คนเลยยายอายุเก้าสิบยายชื่ออะไรครับ
ยายรู้
ยายลุ้น ชื่อยายลุ้น ไหนกล้วยกล้วยหวีเท่าไหร่ยายเนี่ย
จากเขา สิบบาทลูก
อันนี้สิบบาทอันนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบ
จ้ะ
สับปะรด กองเท่าไหร่ยาย
อัน อันนี้ข้าวหมูฟ้า
อ่า อ่า
หนักๆห้าสิบบาทอ่ะ
อ่า
อันนั้นอันนั้น <laughs> กล้วยอันนั้นยี่สิบ
อ๋อ
มันก็ได้เก้า
อุ้ย
เก้าสิบหกปีแล้วอะยาย
เก้าสิบหกปีแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ จ้ะ
เออยายน่ารักอ่ะ ของคุณยายเองเหรอ
จ้า
อันนี้ของคุณยายขายได้ยังวันนี้ครับ ขายได้หรือยัง
ขายได้แล้วได้ห้าสิบบาท
วันนี้ได้ห้าสิบบาทอุ้ยยายลุนน่ารักอ่ะ เอาใส่ถุงให้ผมหน่อยเอากล้วย
จ้า
ยายลุนน่ารัก
จ้า
หนูไปถ่ายไกลๆลูกเนี่ยบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ แล้วแบบสวยอ่ะ เออ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้ยายค่ะนี่น่ารักน่ารัก ขายได้ห้าสิบบาทอันนี้เป็น
จ้า
หลานสาวเหรอครับ
จ้า
อ๋อลูกสาว
ว่า
มา มาอุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยถึงเลย <laughs> สิบบาทมะม่วงอะไรยายเนี่ย
อัน อัน
มะม่วงสุกแล้วอันเนี้ย
สุดแล้วว่านก็
อ่า กล้วยกล้วยสวยมากกล้วยหวีสิบบาท
จ้ะ
อ่ะพี่เลขามาเอา ดูดิทุกคนถุงเนี้ยสามสิบบาทอ่ะใหญ่มาก
อันนี้เอาให้ยาย
เอายายสองกองกองเท่าไหร่ครับ กองสิบบาทยี่สิบหรือสิบบาท
มีถึง
อ่าอันนี้ก็สี่สิบบาท ยายเก้าสิบสรุปเก้าสิบหกเลยยาย
เก้าสิบหกปี
เก้าสิบหกปีหู อายุเก้าสิบหก น้องต้องช่วยแล้วล่ะ พี่ดิวนี่เป็นเหลนได้อายุยังแบบนี่อยู่เลยอ่ะ อ้าวขอบคุณครับ อ่ะดีสับปะรดเอาไหม เราสับปะรดเปล่า
ค่ะ
สับปะรดกองเท่าไหร่ยายเนี่ย
ได้ค่ะ
ยายขายยังไงครับ
อัน ห้าสิบบาท
กองเท่าไหร่ครับห้าสิบ เอาสับปะรดหนึ่งกอง น่ากิน ห้าสิบ อ่า <laughs> เออยาย อ่ายายนั่งก่อนนั่งก่อนอ่านั่งก่อนโอ้ยสุขภาพแข็งแรง
จ้าสาธุ
เอ อ ยายอ่ะ อ่าพี่เลขาขอตังค์หน่อย มีตังค์เปล่าขอตังค์หน่อย อ่าให้ยายนะกำลังใจ สองพันบาท ให้ยายยายไม่ต้องถอนไง เอา ยายไม่เคยได้เหรอครับ เคยเห็นแบงค์พันเปล่า
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ให้ยายก่อนไง ให้ยายสุขภาพแข็งแรงครับขอกับอวยพรหน่อยยาย
เอ อ เอออะไรอะไร
ครับ
ให้ทำให้มีให้มีเงินมีคำเงินคำกันเยอะให้เราเป็นบ้าน ให้เราอยากไปมือได้ซื้อทุกอย่างเดี๋ยวลูกเอออะไรอะไรอยากอีกใครยากจะอีกใครสุด ให้ดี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 ตลอดได้ฟังว่า โอ้ยบ่มีไฟแค่เนาะ
<laughs> บอไทยบ่แข่งบ่ยาย
แค่นั้น
เอาไฟแขน
เออไฟแค่
เนี่ยเนี่ยมีไฟผูกแขนไหม <laughs> ยายผูกแขน อ๋อนี่ไงยายนี่ไงเอาอันนี้แทนป้ายผูกแขน ยายอยากผูกแขนให้พี่ดิว ผมมาจากกรุงเทพนะยาย
อ่า
มาจากกรุงเทพเลยอ่ะ ครับป้ายผูกแขน ยายเกิดที่นี่เลยเหรอครับ ขับรถผ่านมาแล้วเห็นคุณยายอ่ะ มองเห็นไหมเนาะอ่ะผูกแขน นี่ เออ <laughs> ยายน่ารักอ่ะ
อืม สาธุ เออ ให้แก่ไปฟ้าข้ามันจะเป็น ให้ให้ได้ ให้มีเธอมีแค่เด็กแค่เด็ก แค่เด็กจะทำทำเท้าทำทำเด้ออะไรอะไร ให้มีเธอ แล้วก็เป็นทำ ได้
ได้ยาย ในมือ
ก็จะไม่เห็นที่
<laughs> สุขภาพแข็งแรงนะยายเก็บตังค์ไว้นะเก็บตังค์ไว้ อืม บรรยากาศดีมากทุกคนฝั่งนู้นเป็นภูเขา
อืมโอ้
เอ อ ใช่ อันนี้อำเภออะไรครับยาย
อำเภอเลย
อำเภอเมืองเลยครับทุกคนนี่ แล้วก็มาอุดหนุนคุณยาย แฮปปี้ครับวันนี้
อืม
แผงสับปะรดน่าจะเป็นของหลานหลานยาย เอาค่าสับปะรดให้ครับพี่บินดี อ่ะผมให้ค่าสับปะรดนะครับกำลังใจ
ให้เยอะจัง
กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ ให้เยอะจัง
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ค่ะดันเป็นแม่ค่ะ
เออกล้วย
เออ
ให้ค่ะไว้แบบผมหรือนะ
ครับ ครับ ได้อันนี้ก็ให้ยายไปเด้อ
ดันเป็นแม่ค่ะ
เออกล้วย
เออ
ให้ค่ะไว้แบบผมหรือนะ
ครับ ครับ ได้อันนี้ก็ให้ยายไปเด้อ
อะไรก็ห้องเรา
เออ
ซื้อกับข้าว
อันนี้ให้ยายดูแลสุขภาพยายกลับแล้วขอบคุณครับกำลังใจเก้าสิบหกแล้วครับ เก้าสิบหกปีแล้วขอบคุณครับ บ๊ายบายยายเดี๋ยวผมไปเที่ยวต่อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะคุณยาย
บ๊ายบายเนี่ยครับ บ๊ายบาย